สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม ลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ ตอนนี้มาดูครับนี่โครงการผลิตกัญชาเพื่อจำหน่ายและประโยชน์ทางการแพทย์ครับ ตามป้ายแบบนี้นะ โรงเรือนมิดชิดทีเดียวครับบุคคลภายนอกห้ามเข้าครับ แต่ว่าพี่น้องเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันเชิญตามผมไปเลยครับ นี่ครับ ที่เห็นเนี่ยจากโรงเรือนเมลอนนะครับมาสู่โรงเรือนปลูกกัญชา นี่ครับประมาณนี้เลย จากโรงเรือนปลูกเมลอนสู่โรงเรือนปลูกกัญชาครับ ก็ <laughs> กำลังเริ่มต้นกำลังเริ่มต้น เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดนะฮะเพราะว่ามากันหลายคนสื่อมวลชนนะครับภายใต้การนำของ
พี่ติ๊กขาต้นนี้กี่เดือนคะ
ของธกสครับ
กี่เดือนคะ
ผมขออนุญาตตัดเสียงไว้ที่เจ้าของเลยนะผู้บรรยาย
สามเดือนค่ะก็สามเดือน สิบสองโรงเรือนค่ะ
มีทั้งหมดสิบสองโรงเรือนครับสิบสองโรงเรือน
แต่ก็เหมือนเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปเฟสข้างในนี้ดีกว่า
ปลูกใน โรงเรือนก็เรียก greenhouse
Greenhouse
greenhouse ซึ่งลงทุนน่าจะหลายสิบล้านใช่ไหมครับ
เฉพาะตรงนี้นี่เป็นแปลงของเมลอนเก่า ก็ก็จะลงทุนเพิ่มอีกประมาณหลังละประมาณห้าหมื่น
เดี๋ยวเรามา
ไทยจะมี
เศษที่หลายสิบล้านคือจะเป็นเอ่อเป็นข้างนอก
อ๋อ ข้างนอก
ที่เป็น indoor
เฟสเฟสนี้ดีกว่าที่จะส่งองค์การเภสัชค่ะ
อ๋อครับครับ
ครับ อันนี้อันนี้
เชิญเลยค่ะ
ปลูกส่งองค์การ
โรงใหญ่ที่ว่าสองพันต้น
ค่ะ
เภสัช
นี่ระบบระบบ
ย้อนหลังครับมองย้อนหลัง
ระบบที่เทคโนโลยีที่สุดเลย
นี่ครับโรงเรือน ปลูกกัญชา
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้ตรงนี้ยังไงนะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ยังไงนะตรงนี้ตรงนี้ส่วนนี้ต่างกับส่วนนู้นยังไงครับ
อ่า ต่างจากเฟสนู้นยังไงคะตรงนี้ค่ะ
อ๋อถามถามว่าขับข้างนอกข้างใน
ครับผม
อ่าแตกต่างยังไงนะตรงนู้นเป็น ปลูกโรงเรือนเมลอนเก่าใช่ไหมครับก็เรียก
ใช่ครับตอนนี้เราเราทำขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับกัญชาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็ปลูกเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าไฮบริด
ไฮบริดไฮบริด
ไฮบริดมันจะไม่มันกึ่งมันกึ่ง indoor กับกึ่ง greenhouse
อืม
เพื่ออะไรเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับครับ
ใช่ครับ ส่วนข้างหลังนู้นที่เรากำลังจะทำเป็น blackout เป็นฟาร์มทดลองขึ้นมาก็จะมีหลาย
ให้ดูไว้ไกลฮะ
อันนี้ indoor แล้วก็พวกพวกนี้จะทำใบแล้วเดี๋ยวจะมี
คือเนื่องจากว่ามันมีตาข่ายแบบ
สายพานลำเลียงวิ่งเข้าเข้าไปทำดอก
ละเอียดยิบเลย ปลูกอยู่ในกระถางแบบนี้นะกัญชา
greenhouse
โรงเรือนแบบ greenhouse ซึ่งลงทุนสูงอะ
เพราะถ้าเราเอาเนี่ยไปทำไปทำไปทำใบอันนู้นเราเสียค่าจ่ายใบ
นี่ครับ
เราก็ใช้แดดของเขาเนี่ยแหละ เพื่อก่อน
เชิญเชิญก่อนค่ะค่อยออกไปถ่ายข้างหน้าก็ได้ค่ะท่านท่านผู้การคะเชิญเชิญเลยค่ะค่อยออกไปถ่ายด้านหน้าจะสวยงามกว่า
ครับครับ ผมให้ดูบรรยากาศนะอาจจะเจาะลึกยังไม่ได้ดีมากนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยทางผมจะจะมาเยี่ยมชมอีกรอบนึง
เราจะมาลองเทียบดูว่าความแตกต่าง
วันนี้ให้ดูภาพรวม
มันเนี่ยเป็นยังไง
จะมีผู้ปฏิบัติงานนะครับ อยู่ด้านในครับคอยดูแลจัดการอยู่ หนึ่งท่านนะฮะ
เพราะผมรวมหมด
ก็ต้นก็สวยมาก A B C D เป็นแถวเป็นแนว
ห้าล้านกว่าบาทใช่อุปกรณ์เยอะมากเฉพาะไฟนี่สามล้านกว่า
นี่ครับ
ไฟที่ใส่เนี่ยครับ ไฟเป็น full spectrum ระบบระบบ condition และระบบ ซี โอ ทู เนี่ยอีกเกือบสามล้าน ครับ ที่เดียวผมติดโซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์แผงโซลาร์เซลล์อ่ากำลังไฟร้อย เค วี เอ ซึ่งประหยัดประหยัดค่าไฟไปได้เยอะมหาศาล ช่วยด้วยครับ
ทางฟาร์มนี่เป็น
ใช่ครับทำบนบน
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ของเราเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่ของไฮโดรเจน
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าทำเยอะมาก
ขออนุญาตขออนุญาตถ่าย
ถ้าถ้าขอบทั้งหมดทุกขอบครบเสร็จเนี่ยขอบนึงเราจะได้ประมาณหมื่นต้น
ครับ
นี่ครับหมื่นต้นครับ
ด้านในเป็นอย่างนี้ครับ
ห้าต้นกิโลต้นกิโลครับ
แอบส่องให้เพื่อนๆได้ชมนะ ไม่ทราบเห็นไหมครับ
อ่าเนี่ยครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่คือโรงเรือนที่ว่าแพงหลายล้านอยู่นะเท่าที่ฟังข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวนะรอให้เพื่อนสื่อมวลชนถ่ายภาพเสร็จก่อน ผมจะยกมุมสูงให้ดูครับอ้าว นี่แล้ว
ที่มีไฟขึ้นมาล่ะที่ไฟเนี่ยครับ
นี่ครับ
เรียกไฟเนี่ย แถวละหมื่นสามหมื่นสาม แถวนึงประมาณสองแสน
นี่ฮะชมกันแบบเต็มตาเลยฮะแต่ว่าเข้าด้านในไม่ได้ครับ
สองถึงสองแล้วลูกสาวมาจากแคลิฟอร์เนีย
ระหว่างนี้ก็เพื่อนๆสื่อมวลชนคุณปรีชาครับช่องเก้ากำลังถ่ายรูปอยู่ คุณปรีชาเป็นยังไงบ้างครับเห็นตื่นตาตื่นใจไหม
กลิ่นหอม
กลิ่นหอม <laughs> โอ้กลิ่นหอมฮะทางคุณปรีชา บอกว่ากลิ่นหอม
หอมมาจาก
หอม นี่ฮะเต็มเต็มเลยฮะอย่างนี้เลย ดูกันเต็มเต็มฮะผมเข้าได้แค่นี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆครับ โอเคครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าคนนี้อันนี้ทำอะไร คือเตรียมระบบไว้
ตรงนี้เป็นระบบอีแวบเหรอครับ
ขึ้นแน่นอน
แห้งแห้ง แห้งอ๋อ เดินเดินล้างเท้าก่อนใช่ไหม
จำนวนกี่ต้นนะ
อ๋อข้ามไปเลย
เจ็ดสิบหกจริงๆมีอยู่ไปดูนะฮะ ผมครับ
ถ้าเกิดเกษตรกรสนใจเนี่ยสามารถซื้อตรงนี้ได้ เอาไปปลูก
เราตอนนี้เป็นที่ล้างเท้า
ครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาต เกาะติด กัญชาครับโรงเรือนปลูกกัญชา ที่รักจังอยู่ที่วังน้ำเขียว วันนี้ภายใต้การนำของธกสครับ สำนักงานใหญ่นำโดยคุณสมเกียรติ กิมาวหา
ได้หนึ่งเดือนกว่าจะแก่
อ๋ออันนี้เป็นดอกเหลืออีกหนึ่งเดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะไปอีกฮะใหญ่กว่านี้อีก
อ่าใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
โอ้โหต้นสมบูรณ์มากต้นนะ
เออ
ขอขอถ่ายให้เพื่อนๆเห็นหน่อยอันนี้เข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆกลิ่นหอมมาก
แต่กลิ่นกลิ่นหอมมากเลยนะ
เออ
แล้วอีกเดือนหนึ่งก็เก็บเกี่ยวดอกแล้วครับ
แสดงว่าต้อง มาตรฐาน มาตรฐาน
นี่ครับให้เห็นเต็มๆเลย
ถ้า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 ชุมชนหรือว่าวิสาหกิจชุมชนอื่นเขาจะปลูกเลี้ยงคือไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
วิธีการ โรงเรือน
ขออย่างนั้นขออย่างน้อยอย่างนี้
เพราะอย่างน้อยเป็นโรงเรือนอย่างนี้
ขออย่างน้อยเป็นอย่างนี้เพราะไม่งั้นไม่งั้น
เป็นถ่ายภาพนิ่งไหม
อะไรนะ
มีภาพนิ่งไหม
มีแล้วครับได้
อ๋อโอเค
ไม่งั้น เอ่อจะเขาจะขายไม่ได้ราคาพูดง่าย
ครับครับ
อืมเพราะมันลงทุนสูง
ๆฮะ เอ่อไม่ใช่ฮะคือถ้าไปอยู่ outdoor คุณภาพมันเราคุม control อะไรไม่ได้เลย
อ๋อมันคุมทั้งอากาศทั้งแสงแมลงไม่ได้เลย
แมลง ครับไม่ได้เลยแต่ถ้าอยู่เนี้ยอะไรยังเฮ้ย ความชื้นมาเราเปิดพัดลมให้เขาหน่อย
อืม
ครับ
อ้าวอ่า แมลงมามันเข้าไม่ได้ละ
อ่า
โอกาสที่จะเข้าน้อยมาก
อ๋อ
โรงเรือนอย่างนี้ราคาเท่าไหร่พี่สอง
หอมมากครับหอมมากครับเพื่อน
สองล้านใช่ไหม
แต่ต้องต้องบอกก่อนว่าโรงเรือนที่ผมไม่แนะนำนะอันนี้เป็นโรงเก่าที่ผมทำเมื่อประมาณ
ๆนี่นะ หอมมาก
ลงเมลอนเดิม
ห้าหกปีที่แล้วใช่
ลงเมลอนเดิมใช่ไหม
ครับผมทำแค่สี่ห้าหมื่นบาท
อืม
แต่ถ้ามาใหม่ผมอยากให้สูงขึ้นเหมือนกับโรงนู้น
อืม
อ๋อสูงกว่านี้
อืม
ครับ
คือให้มันโปร่งใช่ไหม
ครับ
คิดดูตัวนี้แล้วมันเน้นดอกนะใบมันไม่ค่อยเน้นในตัวนี้นะเออดีอย่างนี้เราก็เราก็เต็มใจที่ดูแลดอกนะ
ใช่ครับ
แต่ที่อื่นนะเขาจะต้องแบบเน้นขายใบเขาดูแลใบ
อืม
ใบต้นรากดอกเขาก็พยายามจำกัดให้น้อยที่สุด
อืม
มันก็จะแบบมีแนวคิดที่กลับกันอย่างนี้
แล้วแต่แต่ของฟาร์มพี่เขาก็เอากิ่งก้านใบเขาก็ต้องเอาไปทำประโยชน์กับของพี่ด้วย
ดี ได้ได้มันได้หมดไงพี่ของ
แต่
ได้หมด
พี่ของพี่ใช้เองไง
แต่ก็ได้ได้น้อยใช่ไหมอ่ะเพราะว่าอันนี้เราเน้นดอกเราเวลาดอกออกเราก็ต้องริดริดใบ
เน้นดอกเพราะผมได้
ส่งออก
ออกแล้วเพื่อจะ
ครับ เน้นดอก
เลี้ยงแต่ดอก
ใช่ครับ
อืม
ที่
ไอ้ใบที่เราริดไปเราก็ไปทำแปรรูปได้
อ่าแปรรูปได้อยู่
ถาม
ครับ
ถามนิดนึงครับในฐานะที
ก็เป็นเหมือนจีน่จีนญี่ปุ่นนะเออเดี๋ยวพี่พี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่า ครับเชิญไปไปด้วยกันเลย
ครับผม
ในฐานะที่ที่ปลูกมาเมื่อกี้กี่ปีนะครับบอกว่ากี่ปีแล้วนะ
ปีนี้เขาปีที่สามครับ
ปีที่สาม อ่ามุมมองในฐานะที่ในฐานะที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยมองว่าโอกาสที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนี่ยังไงบ้างครับ
สูงครับด้วยด้วยด้วยอ่าสภาพสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของต่างประเทศเยอะมากที่เข้ามาที่นี่กว่าสามสิบประเทศที่มาดูนะครับ
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็เป็นที่มาของการปลูกเพื่อที่จะให้คุณภาพต่อไปก็คือ indoor ในส่วนตรงนี้ที่จะพัฒนาเป็น
อ๋อ
step step เราดูความเปลี่ยนแปลงระหว่าง
อ่า
Greenhouse Indoor หรือ Bag House ซึ่งเรามีให้เรียนรู้กับเกษตรกรหลากหลาย
อ๋อ ครับผม
ครับผม
คือมองว่ามีโอกาสสูงเป็นพืชที่ทำรายได้สูง
สูงครับ ครับ
ปัจจุบันนี้เราทำตลาดยังไงครับส่งยังไงครับหลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วได้ผลผลิตแล้ว
ส่งให้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร และก็องค์การเภสัชครับ
อืม เขาราคายังไงครับเขาให้ตรงนี้พอเปิดเผยได้
องค์การ ครับผมอ่าองค์การเภสัชกิโลละประมาณสี่หมื่นอ่าตั้งแต่มีอยู่ที่ ซี บี ดี ฮะ
ครับผม
ตั้งแต่สี่หมื่นอ่าตั้งแต่สามหมื่นกว่าบาทโทษจนถึงสี่หมื่นห้าครับอยู่ที่ว่าคุณภาพของ
อ๋อ
ดอกเนี่ยมี
ดอก
ซี บี ดี อยู่กี่เปอร์เซ็นต์
อย่างที่เราปลูกปัจจุบันนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าได้คุณภาพไหมครับ
อ่าถ้าเป็น greenhouse เนี่ย ยังไม่ถึงในระดับที่ที่ที่พอใจ
อืม
แต่ถ้าเป็น indoor เนี่ยเราคาดหวังเอาไว้ว่าน่าจะ ทะลุครับก็คือประมาณประมาณสิบสามบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์บวก
อืม
ก็คือตรงเป้าสูงสุดของ พี พี โอ หรือว่าองค์การเภสัช
ระหว่าง indoor กับ greenhouse คือว่าโรงเรือนการลงทุนมันต่างใช่ไหมครับยังไงครับตรงนี้
ต่างครับ greenhouse อย่างเงี้ยเราลงทุนกันประมาณสักแสนกว่าบาทสองแสนก็อยู่แล้ว
อืม ต่อโรงเรือน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าโรงเรือนเป็นอ่า indoor อย่างเงี้ยต้องลงทุนถึงต้องมียี่สิบล้านขึ้น
มันมันแพงกับตรงอะไรครับผมตรงนั้น
ระบบครับ
ระบบ
ครับ ฮะระบบไฟต้องเป็น
อืม
full spectrum
อ๋อ
ฮะโครงสร้างของแอร์แล้วระบบระบบ ซี โอ ทู แล้วระบบความชื้นเข้ามาเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันต้องมาครับ
อืมครับผม
ครับแต่เขาเขาคุณคุณภาพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปลูกได้ถึงสี่ crop ครับมากกว่า indoor เอ็กโททันเดอร์มากกว่า
อ๋อ
greenhouse
greenhouse ปลูกได้กี่ crop ครับ
อย่างเต็มที่ก็สอง crop
สองอันนั้นสี่
ครับ ครับคุณภาพก็สู้ไม่สู้เท่า
ไป
indoor
ครับเดินคุยไปด้วยครับเพราะว่าเพื่อนๆรอกันรอบ ก็ นี่ครับ แต่ก่อนนี่ปลูกเมลอนใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเทียบกับการปลูกเมลอนเป็นยังไงบ้างครับรายได้ผลตอบแทน
โอ้ยมากกว่าสิบเป็นเป็นสิบเท่าตัวครับ
มากกว่าเป็นสิบเท่าตัว
ครับ
มากกว่าเมลอนสิบเท่าตัวเลย
<laughs> แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือขึ้นอยู่กับอะไรฮะถึงจะได้มากกว่าสิบเท่าตัวนี้อย่างยกตัวอย่างเป็นหนึ่งสองสามได้ไหมสมมติสมมติ
ขึ้นขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศถ้าเป็น greenhouse นะครับ
อ่าอ่า
ครับ
อันนี้ประตูครับประตูเปิดครับผมขอบคุณมากครับคุณปรีชา <laughs> ขึ้นอยู่กับปัจจัยยังไงบ้างถ้าเกิดว่า ทำที่บอกรายได้หลายเท่าตัวมากกว่าปลูกเมลอนเนี่ย
อยู่ที่สภาพภูมิอากาศถ้าถ้าถ้าเป็น greenhouse นะครับ
ครับ
อยู่ที่สภาพภูมิอากาศเลยครับอย่างนี้ผมก็เพิ่งล้มไปอยู่สองโรง
อ๋อเพราะอะไร
เสียหายเพราะฝนตกผิดฤดู ครับ
อ๋อฝนตก
ครับ
ครับผมครับผม ผมเชิญเลยครับ
นี่ เรียบร้อยยัง
ได้ได้เชิญนะเชิญเชิญ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะเชิญพี่ติ๊กรับมอบของที่ระลึกจากท่าน
ก็พิธีการครับตอนนี้นิดหน่อยทางธกสจะมอบของที่ระลึก
ครับผม
ซึ่งธกสเนี่ยนำ นำนำทีมเข้ามา โดยสมเกียรติ กิมาวหาเป็นยังไงครับวันนี้เดินเข้ามาชม
ครับ ส่วนหนึ่งก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราพยายามจะหาพืชเศรษฐกิจเป็นพืชทางเลือก
<laughs> ครับ ครับ
ให้สอดคล้องกับน้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับฉะนั้นพืชเศรษฐกิจสามกอนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้น้องๆนะได้เข้ามาสู่วิถีเกษตรอย่างอัจฉริยะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเกษตรที่มีมูลค่าสูงในอนาคตนั้นในธกส.ได้มาเยือนเพื่อจะนำองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปประกอบให้น้องๆได้คัดเลือกให้ถูกต้องถูกตัวและก็ถูกเวลาสำหรับน้องๆในห้วงวิกฤตหลังโควิดครับ
คนที่จะเข้าข่ายในการขอสินเชื่อจากธกส
เอ่อ
เพื่อปลูกกัญชาเนี่ยต้องมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากกัญชายังต้องมีการควบคุมให้เกิดความรอบคอบนะครับฉะนั้นน้องๆนะการรวมกลุ่มในรูปของวิสาหกิจชุมชนหรือวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือนะครับเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรนะครับสามารถที่จะรวมเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มผลิตถัดจากนั้นเนี่ยนะมีความจำเป็นที่จะต้องมีบันทึกถึงความร่วมมือ ระหว่างนะนะฝ่ายนะการ
วิสาหกิจชุมชน
สาธารณสุขก็ดีหรือทางการแพทย์ก็ดีเพราะครั้งนี้เป็นการสนับสนุนกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ฉะนั้นการมีบันทึกความร่วมมือก็จะเป็นการตอกย้ำว่า พืชเศรษฐกิจไม่ได้ไปอยู่ใน สร้างความกังวลใจให้กับสาธารณะ ประการที่สามซึ่งที่ว่าสำคัญมากก็คือใบอนุญาต จากคณะกรรมการการอาหารและยานะครับทั้งสามองค์ประกอบนี้นะครับจะเป็นตัวตั้งต้นให้น้องๆซึ่งณวันนี้ทราบว่าอย.ก็จะมีการผ่อนคลายนะการให้ใบอนุญาต นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องการแปรรูปในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากพืชเศรษฐกิจสามกไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงหรือกระท่อมเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีภาคส่วนของสถาบันการศึกษามายกระดับให้องค์ความรู้เพื่อจะแปรรูปเรื่องพวกนี้ให้เป็นกิจกรรมภาคการเกษตรที่มีความสำคัญ ส่วนธกส.นะครับในการเติมทุนเนี่ยคิดว่าจะช่วยให้เกิดความรอบคอบก็คือแผนของการผลิตนะผลิตอะไรเท่าไหร่นะจัดการกันยังไงการส่งการควบคุมนะเพื่อให้มีความมั่นใจว่าการทำโรงเรือนปิดเนี่ยนะปิดเพื่อจะให้เกิดความรอบคอบแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยปปส.เข้ามาตรวจสอบเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ทางสาธารณสุขเองเพื่อจะมาดูแลในเรื่องของคุณภาพธกส.คิดว่าการเติมทุนครั้งนี้นะเน้นย้ำความว่าความรู้คู่ทุนจะไปคู่ขนานกันครับ
ปัจจุบันมีตัวแทนกลุ่มเกษตรกรมาเข้ามาขอสนับสนุนเยอะไหมครับขอทุนขอ
ณวันนี้เนี่ยที่ที่รอใบอนุญาตจากอย.นะครับมีวิสาหกิจกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวิสาหกิจ
ครับ โอ
นะครั้บแล้วก็วันนี้นะที่ปราจีนบุรีก็จะมีหลายวิสาหกิจนะครับที่เป็นเครือข่ายของการส่งผลผลิตไปยัง โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเรามีการอำนวยทุนไปวิสาหกิจชุมชนบ้านพระนะก็ผลิตนะกัญชาเพื่อการแพทย์แล้วที่รักจังเนี่ยแม้ไม่ได้ ธกส.อำนวยทุนนะครับแต่ว่า ที่รักจังก็จะเป็นฐานของการให้องค์ความรู้สำหรับน้องๆที่สนใจนะจะปลูกกัญชาเป็นการสร้างรายได้จะปลูกกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งซึ่งคิดว่าธ.ก.ส.พร้อมจะสนับสนุนเงินทุนครับ
ผู้สนใจสามารถติดต่อยังไงได้บ้างครับ
นะแน่นอนนะครับเนี่ย น้องๆอยู่ภูมิลำเนาที่ไหนนะครับวันนี้แน่นอนครับการเคลื่อนย้ายเข้าไป หาอาชีพหารายได้จากเมืองใหญ่ๆคงเป็นข้อจำกัดนะครับฉะนั้นก็ยืนยันว่าอยู่ภูมิลำเนาไหนเข้าไปติดต่อธ.ก.ส.ใกล้บ้านท่านนะครับแล้วก็จะมี พนักงานพี่ๆนะคอยให้คำปรึกษาแล้วจะมีการจับการประสานกันระหว่างผู้ผลิตผู้ปลูกและผู้ส่งเสริมนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการโครงการสินเชื่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นในแง่แหล่งเงินทุนเรามีโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยสามปีแรกเนี่ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเพื่อให้น้องๆไม่เป็นภาระแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยองค์ประกอบต้องนะครบถ้วนคุณสมบัติต้องได้นะครับแล้วที่เหลือเป็นเรื่องแผนการผลิตแผนการตลาดแผนการบริหารจัดการนะแล้ว ท้ายเลยแผนเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงก็จะเป็นคู่ขนานกันไปนะครับสนใจอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้ธ.ก.ส.ไหนสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามพูดคุยได้ครับ